เรื่องย่อละคร เวลากามเทพ EP ที่ 6 ตรีนุชสาวสวยสดใส เป็นครูสอนศิลปะ ได้รู้จักกับภูวดลหรือไทม์หนุ่มหล่อมาดเท่ แต่กวนประสาทและมาดหยิ่ง ทั้งคู่ได้รู้จักกัน เพราะอุบัติเหตุกับลูกศิษย์ของตรีนุช ไทม์ประทับใจตรีนุชตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น จึงหาเรื่องที่จะมาเจอกับเธอบ่อยๆ เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันบ่อยขึ้น ตรีนุชเองก็เริ่มรู้สึกดีกับไทม์แต่ไทม์ไม่ยอมเปิดใจและตัดสินใจจะบอกรัก และคบหากันจริงๆจังๆ เพียงเพราะไทม์ยังไม่ลืมความรัก ที่ทำให้เจ็บปวดเมื่อครั้งอดีตกับมาริสา เมื่อไทม์ไม่พร้อมและไม่ยอมจะรับปาก ที่จะเริ่มต้นใหม่กับตรีนุช ซึ่งตรีนุชคิดว่า เวลามันเดินไปเรื่อยๆ ถ้ามีความสุข หรือเจอสิ่งที่ใช่ก็ควรจะทำให้ทันเวลา ในเมื่อเขาไม่พร้อม ตรีนุชก็ไม่พร้อมที่จะรอ ตรีนุชได้เจอกับทัศน์พี่ชายของไทม์ที่เป็นเกย์แต่ไม่สามารถเปิดเผยตัวเองได้ เขาจึงมีข้อตกลงกัน เรื่องแต่งงานกับตรีนุช เรียกได้ว่าต่างคนต่างมีผลประโยชน์ร่วมกัน ทัศน์ต้องแต่งงานตามคำสั่งเสียในพินัยกรรมของเจ้าสัวพัฒนะ ผู้เป็นปู่ ส่วนสาวตรีนุชเมื่อคนที่เธอรักไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเธอ เธอก็พร้อมที่จะลองเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ ถึงจะไม่ใช่คนที่เธอรัก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช้เวลาพิสูจน์ไทม์กลับมาเจอกับตรีนุชอีกครั้ง ในวันแต่งงานของพี่ชายไทม์เสียใจและแค้นตรีนุชมาก แต่ต้องเก็บเรื่องราวระหว่างเธอกับเขาเอาไว้เป็นความลับ ยังมีเรื่องราวน่าติดตามอีกมากมาย ทั้งแฟนเก่าเกย์ของทัศน์และเรื่องของเงินทองทรัพย์สมบัติแย่งชิง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ห้ามพลาดติดตาม ละครเวลากามเทพได้ทางช่องวัน 31